ก็ขอขอพี่น้อง
มีหลายเฟซบุ๊กเลยค่ะ ลาดย่า อาจารย์อยู่ไหนคะลาดย่า อาจารย์อยู่ไหนคะโอ้อาจารย์มานี่
มีความรู้ความเข้าใจในข้อมูลข่าวสาร
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องกำหนดผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ โดยกำหนดให้
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ เป็นประมุขได้สาธิตการหย่อนบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งโดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานเครือข่ายองค์กรบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอ
กาญจนบุรีตลอดจน พี่น้องประชาชน ผู้มีสิทธิ์การการเลือกตั้ง ได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเตรียมบัตรประชาชน ตรวจสอบสิทธิ์ และได้ทำเอกสารแจ้งเจ้าบ้านที่ทุกบ้านได้รับแล้วสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ในการรวมพลังที่ใสสะอาดในการเลือกตั้ง ขอบคุณครับ
บุรีเป็นอย่างสูงนะคะ ทุกท่านคะณวินาที
และเลือกพรรคที่ชอบ ในเขตเลือกตั้งของท่านตั้งแต่เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น
สาม สอง หนึ่งค่ะท่านว่าจะหย่อนบัตรลงไปค่ะ หย่อนไป สองใบนะคะจับให้แม่นค่ะนี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ เปิดปฐมฤกษ์ในวันนี้กับที่ใช้สิทธิ์แล้วเราจะร่วมรณรงค์ไปด้วยกันที่ในมือมี ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆเลยตรวจด้วย ประชาชนคนกาญจนบุรีนะคะที่วันนี้มารวมพลังกันอย่างเข้ม
ประชาชนนะครับ ในครั้งนี้นะ ขณะเดียวกันก็จะแจกผู้ที่จะไปเลือกตั้งในที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ครับ
สุดยอดทีนี้ค่ะขอเสียงหน่อยอาจารย์คะฝากอะไรถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่บ้างปีนี้
ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ เต็มที่ใช้สิทธิเลือกตั้งครับ
สุดยอด ของ นะคะทุกคนก็ ไปขยายผลในครอบครัวตนเองรวม
ครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่นะฮะวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ ก็เป็นวันที่พวกเรานะจะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งกัน นะครับก็ขอเชิญชวนนะพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์นะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนะวัยหนุ่มวัยสาวที่มีสิทธิ์ทั้งหมดนะครับถือว่าพวกเรามีสิทธิ์ที่เราจะไปใช้สิทธิ์ของเรานะเพื่อเลือกคนรักคนดีนะที่เราชอบ นะครับก็ขอเชิญชวนครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ ก็เตรียมตัวนำบัตรประชาชนนะครับแล้วไปตรวจสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ตรวจเอกสารนะที่ทางกกต.จังหวัดได้ส่งไปยังที่บ้านนะว่าเรามีใครที่เรารักเราชอบนะก็ไปเลือกกันนะครับในวันนั้นนะครับขอเชิญชวนทุกท่านครับ ครับตอนนี้เท่าที่ผมได้รับรายงานนะฮะทางทีมงานกกต.นะโดยท่านการแกนนำโดยท่านมีท่านผอ.นะแล้วก็ตามเขตตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆก็มีความเข้มแข็งมีความพร้อมเราได้มีการประชุมหารือแล้วก็เตรียม นะ ในเรื่องของการไปใช้สิทธิ์ในวันนั้นแล้วก็ รวมทั้งในเรื่องของการอำนวยความสะดวก ให้แก่พี่น้องประชาชนรวมทั้งในเรื่องของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะตลอดจนในวันนี้เราก็ได้มีการรณรงค์นะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์ในส่วนของข้าราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับก็พวกเรานะครับก็ เข้าใจดีในเรื่องนะการเลือกตั้งนะครับเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวนะเป็นกลางในทางการเมืองนะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือต้องอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนแล้วก็ร่วมกันรณรงค์นะให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆครับ
ครับคือรัฐธรรมนูญใหม่ได้กำหนดให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มีอายุ สิบแปด ปีนับจนถึงวันเลือกตั้งนะครับฉะนั้นจำนวนก็เพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบเคียงกับผู้สูงอายุนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันฉะนั้นเมื่อจำนวนความสมดุลระหว่างเด็ก เยาวชนหรือวัยรุ่นนะครับไปสมดุลกับในส่วนของผู้สูงอายุจริงๆซึ่งสูงอายุจริงๆก็บางทีก็เป็นผู้ที่ป่วยบ้างนะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ในวัยกลางคนส่วนหนึ่งก็ทำงานแล้วก็ไปบวชพระบ้างไปเกณฑ์ทหารบ้างฉะนั้นในส่วนนี้แม้ว่าในครั้งแรกสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีจะมีอยู่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน กว่าคนนะครับในส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นตัวเติมว่าความเบี่ยงเบนระหว่างการเลือกตั้งของผู้สูงอายุของวัยกลางคน ก็สามารถที่จะทำให้กระแสความคิดเห็นของ คนต่างวัยตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความ ก็เรียกว่ากระแสเกิดขึ้นได้ เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเด็กหรือเยาวชนเนี่ยเขาจะใกล้ชิดกับ YouTube ใกล้ชิดกับโซเชียลใกล้ชิดกับ สื่อต่างๆ ฉะนั้นเขาสามารถที่จะวิเคราะห์คิดอ่านเองได้จะไม่ใช่เป็นการเมืองระบบเดิมๆนะครับ ฉะนั้นเชื่อแน่ว่าเยาวชนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเนี่ยเขาจะมองความหวังของประเทศ เขาจะไม่ได้เอาความใกล้ชิด หรือสายสัมพันธ์ของความเป็นนักการเมือง หรือความเคยชินแบบเดิมๆครับ ครับ ประการแรกก็ต้องตัดสินใจโดยอิสระนะครับ เห็นแก่ประโยชน์สาธารณะ เห็นแก่ประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นหลักนะครับ ต้องไม่มีอามิสสินจ้างรางวัลใดมาชี้นำในการตัดสินใจของเรา เมื่อเราเข้าคูหาเนี่ยลงคะแนนโดยลับ เราจะเลือกใครเป็นสิทธิ์ของเราเป็นอำนาจของเรา หากว่าเราไป เลือกตามกระแสหรือเลือกตามที่มีคนบอกให้เลือกหรือเลือกตามที่มีคนเอาของมาให้มีเอาปัจจัยมาให้เหล่านี้ก็ถือว่าเราทำลาย อำนาจของตัวเราเอง เราไปคาดหวังกับบ้านเมืองไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราเลือกด้วยการตัดสินใจที่แท้ที่บริสุทธิ์จะอย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องบ่งชี้ว่าเรื่องประชาธิปไตย เรื่องของอำนาจเป็นของปวงชนชาวไทยนั้น มันจะเป็นตัวที่ ส่อหรือบ่งชี้ในเรื่องของความเป็นอิสระได้อย่างแท้จริงครับ